โซดา น้ำแข็ง ขวดที่ 17 อะไรก็ได้ หากคิดว่าหลังจากที่ผมกับโซดาเป็นแฟนกันแล้ว จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็คุณคิดผิด เราเปลี่ยนกันก็แค่สถานะระหว่างเราสองคน แต่สำหรับผมทุกอย่างยังคงเดิม ผมกับโซดายังคงใช้ชีวิตตามปกติเหมือนอย่างทุกวันที่ผ่านมา มีบ้างที่ต้องแบ่งเวลาส่วนตัวมาใช้ร่วมกัน แต่ก็ยังมีระยะห่างเอาไว้และมีพื้นที่ส่วนตัวบ้าง เย็นนี้กลับมากินข้าวเย็นด้วยกันนะ นี่คือสิ่งที่โซดามักพูดขึ้นในตอนเช้า ซึ่งผมเองก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะผมไม่ชอบการออกไปกินข้าวด้านนอกอยู่แล้ว และอีกอย่างที่ผมชอบก็คงจะเป็นการได้ทำกิจกรรมร่วมกับคนที่ชอบ มันทำให้หัวใจของผมพองโตมากขึ้นทุกวัน เอาสิ แล้วนายอยากกินอะไรอ่ะ อะไรก็ได้อ่ะ ผมตอบกลับพลางอมยิ้มเล็กน้อย แต่พอเห็นสีหน้าของโซดาในตอนนี้ทำเอาผมหลุดคำออกมา นอกจากจะทำสีหน้ายุ่งจนเหมือนคิดหนักแล้ว ยังทำเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างออกมา แต่ก็ต้องนิ่งไปและหันมายิ้มให้ผมแทน ได้สิ รู้เหรอว่าอะไรก็ได้มันคืออะไรอ่ะ ไม่อ่ะ โซดาส่ายหน้ารัว ผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดี เพราะคำว่าอะไรก็ได้ มันไม่มีอยู่จริง ปากบอกอะไรก็ได้ แต่พอหามาให้ก็ไม่ถูกใจ พบเห็นได้ในกลุ่มผู้หญิง ซึ่งมันก็หนีใครไปไม่ได้ นอกไปจากพี่น้ำผึ้ง พี่สาวแท้ๆของผมเอง พูดถึงแล้วก็ขอเล่าหน่อยละกัน เพราะล่าสุดตอนที่ผมกลับบ้าน ก็โทรสั่งให้ผมหาซื้อขนมไปฝาก พอถามย้อนก็พูดคำนี้เลย อะไรก็ได้ และพอเอาไปให้ก็ไม่กิน แถมยังเมินผมหนีเข้าห้องอีก และคนที่รับผิดชอบขนมพวกนั้นก็คือตัวผมเอง และถ้าคิดว่าเป็นแค่นี้แล้วก็คิดผิด เพราะผมเดินมาตลอด เลิกคุยเรื่องพี่สาวเรามาสนใจคนตรงหน้าในตอนนี้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวโซดาจะยืนหน้าเครียดไม่เลิก นายซื้อแบบครั้งก่อนมาก็ได้นะ เราว่ามันอร่อยดีอ่ะ ผมตอบไปแบบนั้น เพราะมันคือเมนูที่ทั้งผมและโซดากินด้วยกันได้ แถมยังอร่อยถูกปากอีกด้วย ได้สิ โซดายิ้ม พอตกลงกันเรียบร้อย เราก็แยกกันไปเรียน เวลาไหนที่ว่างก็ส่งข้อความหากัน พูดคุยเล็กน้อย แล้วถ้าคิดว่าเราสองคนจะหวานเหมือนคู่รักคนอื่นๆแล้วก็ต้องคิดใหม่ เพราะโซดาไม่ใช่คนแบบนั้น ข้อความจากโซดา ทำอะไร กินข้าวหรือยังอ่ะ นี่แหละครับ ข้อความง่ายๆ ที่ผมได้จากอีกคน แค่อ่านก็ทำเอาผมถอนหายใจออกไปแรง เป็นไรเหรอน้ำแข็ง ฮันเตอร์ที่ยังอ่านหนังสืออยู่เงยหน้าขึ้นมองผมอย่างสงสัย ไม่มีอะไรหรอก แม้ปากจะบอกแบบนั้น แต่ตาก็ยังคงจ้องกับหน้าจอมือถือตัวเอง อะไรเนี่ย ทำไรกินข้าวหรือยัง คำพูดเหมือนคลิปใน TikTok เลย ไต้ฝุ่นหัวเราะออกมาหลังจากอ่านจบ พร้อมกับหันหน้าไปทางผม ทำอะไรอยู่คะ กินข้าวอย่างคะ ซี่การแสดงของไต้ฝุ่นก็ทำเอาพวกเราหัวเราะออกมา และผมที่เคยทำหน้าเครียดมันก็หายไปทันที ทำใจเถอะน้ำแข็ง คบกับพวกวิศวะก็แบบนี้แหละ นั่นสิเนอะ ผมส่ายหน้าเล็กน้อยและหันไปสนใจหนังสือตรงหน้าแทน พอตกเย็นผมก็ได้กลับคอนโดทันที เพราะมีนัดกับโซดาเรื่องกินมื้อเย็นด้วยกัน และหลังจากที่ผมกลับไปถึงห้องไม่นาน ประตูห้องก็เปิดออก พร้อมกับโซดาที่เดินเข้ามา พร้อมกับถุงกินถุงใหญ่ ฝากจัดการด้วยนะ เขาวางมันทั้งหมดลงบนโต๊ะ และเขาก็เอาของไปเก็บ ผมรีบจัดการเทอาหารใส่จานอย่างรวดเร็ว อาจจะเพราะสำหรับพวกเราไม่จำเป็นต้องมีอะไรพิเศษ ขอแค่ทำมันและมีความสุขแค่นั้นก็พอ มามามาเดี๋ยวฉันช่วย โซดารีบแย่งของในมือไปทำต่อ ไม่ต้องแล้ว นายไม่นั่งรอเลย ผมจัดการเก็บขยะทั้งหมดไปทิ้งและนั่งลงทันที ผมและโซดาเริ่มตักกินส่วนของตัวเองเหมือนอย่างปกติ แต่ที่มันไม่เหมือนเดิมก็คงจะเป็นโซดาที่ตักกับข้าวใส่จานให้ ตอนที่เห็นผมรู้สึกว่าเขาน่ารักดี เพราะมันเป็นการเอาใจใส่ แต่สักพักผมคิดว่ามันไม่น่าใช่ เพราะในใจของผมตอนนี้มีกับข้าวเยอะมาก ยังไม่พอเหรอ โซดารีบตักอีก ยังไม่หยุดอีก ใครมันจะกินหมดเนี่ย ผมมองโซดาตาขวาง แต่คนตรงหน้าผมเนี่ยสิกลับหัวเราะชอบใจที่แกล้งผมได้ ที่ตักให้เพราะอยากให้นายกินเยอะๆ ช่วงนี้ใกล้สอบอีกแล้วไม่ใช่เหรอ สิ่งที่โซดาพูดมานั้นคือเรื่องจริง พอเผลอแป๊บเดียวก็จะหมดเทอมแรกของการเรียนไปแล้ว และผมที่เรียนคณะแพทย์เองก็ต้องอ่านหนังสืออย่างหนัก เพื่อให้คะแนนสอบออกมาดี และถ้าถามถึงเรื่องเวลาพักหรือเวลากินข้าว ผมเองก็ยังไม่ค่อยมี จนบางทีก็มีไต้ฝุ่นไวๆขึ้นมาว่าบ่นหิวข้าว เราถึงได้กินข้าวกัน พอจากการมื้อข้าวเสร็จ เราสองคนก็แยกกันไปพักผ่อน แต่สำหรับผมในตอนนี้ คือการอ่านหนังสือ เสียงเคาะประตูตามด้วยเสียงของโซดาทำให้ผมหันไปมอง พลางร้องบอกให้เขาเปิดเข้ามาได้ มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ผมถามคนที่อยู่หน้าประตูห้อง คือ ฉันจะออกไปทำงานห้องเพื่อนน่ะ อืม แค่นี้เหรอ โซดาทำหน้างง แล้วนายจะให้เราตอบว่าอะไรอ่ะ ก็แบบ โซดาทำหน้าครุ่นคิดอยู่สักพัก แล้วพูดมันออกมา ก็อย่างเช่น อย่ากลับดึกนะ หรือไม่ก็รีบกลับนะ อะไรแบบนี้ไง นายอยากให้เราพูดแบบนั้นจริงเหรอ ผมอมยิ้มเมื่อเห็นท่าทีของโซดา เขาตอบในลำคอ ถ้าอย่างนั้นนายไปเถอะ แล้วก็รีบกลับแล้วกัน รับทราบ โซดาตอบเสียงดังฟังชัด จากนั้นเขาก็ปิดประตูทันที ผมยังคงมองมาประตูบานนั้นอีกสักพัก พร้อมกับรอยยิ้มที่ยังคงประดับอยู่บนใบหน้า นี่เป็นครั้งแรกที่โซดามาบอกกับผมว่าตัวเองจะไปไหน ทั้งที่ปกติเขาจะทำอะไรก็ได้โดยไม่ต้องบอก พอได้เจอแบบนี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ในสายตาเขาตลอด และไม่ว่าจะทำอะไร เขาก็จะบอกผมให้รู้เสมอ สัปดาห์สอบมาเยือนอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่ทำเอาผมและกลุ่มเพื่อนต่างเครียดไปตามๆกัน เพราะตอนนี้แค่อ่านหนังสือช่วงเวลากลางวันอย่างเดียวคงไม่พอ นั่นเลยทำให้ผมต้องไปสิงสถิตที่ห้องคนอื่น อ่านหนังสือจนถึงค่ำและกลับคอนโด จนบางทีผมต้องให้โซดาไปรับ เพราะรู้สึกง่วงจนขับรถไม่ไหว เขาก็เต็มใจมารับ ทั้งที่ตัวเองนั้นก็ต้องอ่านหนังสือเหมือนกัน แวะหาอะไรกินก่อนไหมอ่ะ โซดาเอ่ยถามตอนที่เรากำลังใกล้ถึงตลาด ไม่อ่ะ ผมที่นอนเอนไปกับเบาะ ตอบด้วยเสียงเหนื่อยๆงั้นฉันขอแวะแป๊บนึงแล้วกันนะ ผมตอบให้โซดาลงไปซื้อของตามที่เขาต้องการ แล้วจากนั้นก็กลับคอนโดกันทันที พอมาถึงห้องก็รีบเข้าห้องน้ำไปชำระร่างกาย และเดินออกมาหาโซดาที่ตอนนี้กำลังอ่านหนังสืออยู่ด้านนอก ทีแรกก็คิดว่าจะนั่งดูเขาเฉยๆ แต่สักพัก ผมกลับนอนลงไปที่ตักของเขาแทน อ้อนอะไรเนี่ย เปล่าอ้อน แค่อยากชาร์จแบตให้ตัวเองอะ ผมตอบพลางซุกหน้าเข้ากับลำตัวของโซดา ตัวนายหอมดีแฮะ อย่างอื่นก็หอมนะ โซดาตอบกลับ ทั้งที่สายตาของเขานั้นกำลังโฟกัสกับหนังสือตรงหน้า ทีแรกผมนึกว่าตัวเองหูฝาด แต่พอถามย้ำ ผมก็แน่ใจแล้วว่าโซดาพูดคำนั้นจริงๆ อยากดมไหมล่ะ ทะลึ่ง ผมฟาดลงที่แขนเขาไปหนึ่งที ทำร้ายร่างกายแฟนเหรอ โซดาทำทีลูบแขนตัวเอง ราวกับที่ผมตีไปนั้นแรงเกินไป ก็นาย ฉันหมายถึงแก้มต่างหากคิดอะไรเนี่ย และดูสิหน้าแดงเชียว ก็จะไม่คิดได้ไง ดูซะสิว่าเราอะนอนอยู่ตรงไหน ผมรีบเบือนหน้าหนีทันที แฟนใครเนี่ยน่ารักจริงๆไง โซดาพูดอย่างอารมณ์ดี สักพักผมก็ได้ยินเสียงหนังสือปิดลง พร้อมกับรวบหนังสือทุกเล่มเข้าหากัน เราไปนอนกันดีกว่านะ เดี๋ยวสิยังชาร์จแบตไม่เต็มเลย ผมงงแงเล็กน้อยเพราะอยากนอนข้างๆเขาต่อ ก็เดี๋ยวให้นอนก่อนเลยไง ชาร์จแบตทั้งคืนก็ยอมนะ หมายความว่าไงอะ ผมมองหน้าโซดาอย่างไม่เข้าใจ แต่แทนที่เขาจะตอบกลับให้ผมลุกขึ้น แล้วจากนั้นก็พาผมตรงเข้าไปในห้องนอนของตัวเอง คืนนี้ นายนอนกับฉันนี่แหละ และฉันอนุญาตให้นายกอดได้ทั้งคืนเลยนะ ตราบเท่าที่นายต้องการเลย หา ผมร้องด้วยความตกใจ ไม่ต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นก็ได้ มานี่สิ โซดาไม่รอให้ผมต้องคิดมาก เขาจัดการให้ผมขึ้นนอนบนเตียง ส่วนตัวเองก็นอนอีกด้าน พร้อมมองผมด้วยสายตาที่แปลกๆ จนผมนั้นต้องรีบถอยหนี เพราะคิดว่าถ้าคิดเขาทำอะไรแบบนั้น ผมคงไม่รอดแน่ จะหนีไปไหนอะ นี่นายจะทำอะไรอะ ผมรีบเต้นท่าจะโวยวายเมื่อเห็นท่าทีไม่ดี ทำอะไรล่ะ ก็นาย ตกลงจะไม่นอนใช่ไหม โซดานั่งลง แล้วมองผมพร้อมรอยยิ้ม แค่นอนเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรแบบที่นายคิดสักอย่างแน่นอน ใครจะไปเชื่อ นายมันหื่น รู้ได้ไงว่าฉันหื่น ลองแล้วเหรอ นั่นสิ ผมรู้ได้ไงว่าเขาหื่น ในเมื่อเรายังไม่เคยมีอะไรแบบนั้นกัน แล้วนี่ทำไมผมจะคิดตามที่เขาพูดด้วยเนี่ย คิดไปไกลแล้ว สำหรับพวกเราอะเรื่องแบบนั้นจะยังไม่เกิดขึ้น จนกว่านายจะพร้อมจริงๆ ซึ่งเมื่อไหร่นั้นน่ะ เรารอได้เสมอนะ เข้าใจไหม นายรอได้เหรอ ผมถาม เพราะไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยิน รอนายมาก็ตั้งหลายปี รออีกนิดก็คงไม่ตายหรอก จริงไหม โซดายิ้ม ส่วนตอนนี้ นายขยับตัวมานอนดีๆดีกว่า เพราะตรงเนี้ย พร้อมให้นายนอนซบและกอดได้ตลอดทั้งคืนนะ โซดานอนลงพร้อมกับตบลงที่หน้าอกตัวเอง ราวกับว่าหน้าอกของเขาพร้อมที่จะให้ผมได้ซบนอนกอด และพร้อมสลับไปด้วยกันตลอดคืน พอเห็นว่าทุกอย่างไม่น่าจะมีอะไร ผมก็กลับไปนอนข้างๆ แต่ยังไม่ทันได้ขยับตัวก็โดนโซดาลากตัวเข้าไปหา ทำให้ตอนนี้ ผมนอนอยู่ใกล้กับเขา แถมหู ยังใกล้อวัยวะสำคัญที่พอหูของผมไม่แนบก็ได้ยินเสียงมันชัดเจน ได้ยินไหม เสียงหัวใจของฉัน มันเป็นแบบนี้ตลอดเวลาที่อยู่ใกล้นายอ่ะ เราก็เหมือนกัน ผมจับมือหนาไปแนบกระดกอกซ้ายของตัวเอง คุยกันท้ายเรื่องนะครับ เหมือนว่าหลังจากเป็นแฟนกันแล้ว ทีแรกก็คิดว่าจะไม่มีความหวานหรือความฟินต่อกัน แต่ไหนได้ มาฟินกันบนเตียงนี่เอง แบบเนี้ยจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย